ครับ สวัสดีครับ บันทึก ณ วันพฤหัสบดีที่ 7 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2567 กราบเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับพระราชมงคลวชิราธรนะครับ หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของหลวงปู่บุดดา ปญญาธโรนะครับ วัดป่าใต้พัฒนาราม บ้านเหนือ ตำบลโนนหมากเก็ง อำเภอเมือง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว พระเกจิคณาจารย์นะครับ ผู้ทรงรัตตัญญู ผู้รู้ราตรีนานนะครับ ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ผู้เฒ่าแห่งเมืองสระแก้วนะครับ เรื่องราววันนี้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องราวลับลวงพรางนะครับ มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ ที่เป็นประเภทเหรียญปั๊ม เหรียญที่ระลึกนะครับ เรื่องราวต่างๆได้ถูกบันทึกเอาไว้ในหนังสือนะครับ หนังสือนะครับ เปิดบันทึกครั้งที่ 1 นะครับ ก็คงเป็นเรื่องราวนะที่เป็นพระนอกสายนะครับ พระนอกสายหรือนอกวัดป่าใต้พัฒนารามนะครับ หรือนะฮะเป็นพระที่เราแบ่งแตกแยกออกไปได้ว่าในช่วงระยะเวลาที่หลวงปู่นะครับ บารมีธรรมเริ่มแผ่ไพศาลเป็นที่ทราบกันดีนะครับ เป็นที่รู้จักกันนะครับของผู้คนนะครับ ในครั้งนั้นนะครับ พระอาจารย์แก่งเมืองเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมนานาธรรมสถานนะครับ บ้านโนนหมากฝ้าย ตำบลแซออำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ได้มากราบขออนุญาตนะครับ จัดสร้างวัตถุมงคลเหรียญที่ระลึกขึ้นมารุ่นหนึ่งนะครับ เพื่อจัดหาทุนนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดหาทุน ก่อสร้างโรงครัวของนานาธรรมสถานนะครับ ก็ได้มีการตกลงกันว่าจะเป็นการจัดสร้างเหรียญพิมพ์พระนาคปกนะครับ พิมพ์พระนาคปกนะครับ เหรียญนี้ก็ถอดแบบแล้วพิมพ์ออกมาจากเหรียญพิมพ์พระนาคปกของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ วัดละหารไร่นะครับ แต่ด้านหลังนะครับ เป็นองค์ยันต์พระพุทธเมตตานะครับ ให้นามรุ่นว่ารุ่นสร้างบารมีนะครับ รุ่นสร้างบารมีนะครับ เพราะถือว่าบุญบารมีของปู่นะครับ เริ่มแผ่ไพศาลไปนะครับนะดังนั้นเราก็จะมาศึกษาเกร็ดเรื่องที่เป็นเกร็ดย่อยนะฮะเกร็ดเรื่องที่เป็นเกร็ดย่อยนะครับ ลักษณะเหรียญนะครับ เป็นเหรียญปั๊มรูปไข่มีห่วงหูเหรียญในตัวแบบเรียบไม่ได้เจาะรูหูเหรียญนะครับ มิติขนาดเหรียญความกว้างประมาณ 28 มิลลิเมตรนะครับ ความสูงไม่รวมหูเหรียญประมาณ 34 มิลลิเมตร ความสูงรวมห่วงเหรียญนะฮะก็ประมาณ 39 มิลลิเมตรนะครับ ความหนาขอบเหรียญประมาณ 2 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ไม่ได้วัดความหนาขอบเหรียญรวมองค์พระนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวพระเนี่ยนะครับ จะมีหน้ากากใส่ด้วยนะครับ เราก็คงจะเอาอนุโลมประมาณนะครับกว้างๆนะครับ เราให้ดูโดยรวมก่อนนะครับ โดยรวมเหรียญรุ่นนี้ก่อนนะครับ นะฮะพอมีการจัดสร้างที่อยู่ในจำนวนน้อยก็ประมาณว่าเหรียญพิมพ์พระนาคปกเนี่ยนะเนื้อเงิน จัดสร้างจำนวน 9 เหรียญนะครับ เหรียญพิมพ์พระนาคปก เนื้อนวโลหะจัดสร้าง 9 เหรียญ เหรียญพิมพ์พระนาคปกเนื้อสตาโลหะหน้ากากเงินนะครับ ประมาณการจัดสร้าง 20 เหรียญนะครับ เหรียญพระนาคปกเนื้อสตาโลหะจำนวนจัดสร้าง 100 เหรียญ เหรียญพระนาคปกเนื้อทองแดงผิวรุ้งจำนวนการจัดสร้าง 1,500 เหรียญนะครับ เหรียญพระนาคปกเนื้อทองแดงผิวรุ้งกรรมการตอกเก้าล้อมจำนวนการจัดสร้าง 9 เหรียญนะครับ เหรียญนี้ถือว่าจัดสร้างน้อยเนื่องจากนะครับ เนื่องจากงบประมาณนะครับ งบประมาณต้นทุนเงินที่นำมาจัดสร้างมีเพียงแค่ 50,000 บาทนะครับ เหรียญนี้แบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือจัดสร้างโดยนานาธรรมสถานนะครับ กับอีกเหรียญส่วนหนึ่งที่เป็นเหรียญพิเศษนะครับ ที่ลูกศิษย์บรรดาลูกศิษย์ในเวลานั้นขณะนั้นออกทุนทรัพย์ในการจัดสร้างเพื่อนะครับ เพื่อวัตถุประสงค์ถวายนะฮะหาปัจจุปัจจัยถวายในการจัดสร้างโบสถ์พระอุโบสถของวัดป่าใต้พัฒนาราม ดังนั้นเราจึงต้องแบ่งแยกนะครับแบ่งแยกที่เราจะพูดถึงเรื่องราวที่เป็นลับลวงพรางนะครับ ลับลวงพรางยังไงนะครับ เหรียญนี้ประกอบพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ในวันเสาร์ที่ 18 มีนาคมปีพุทธศักราช 2560 ก็คือเมื่อประมาณร่วม 7 ปีที่แล้วนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันที่ 7 มีนาคมนะฮะ ก็เหลืออีก 11 วันก็จะครบรอบ 7 ปีนะครับ เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่นะครับ เป็นเหรียญคู่แฝดกับของเหรียญหลวงปู่ทวนปุสาวโรนะครับ วัดโป่งยาง ซึ่งจัดสร้างโดยทางวัดโป่งงัวเมืองจันทบุรีนะฮะ อ้าว เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันตรงนั้น วันนี้เราก็เอามาภาคแรกก่อน ซึ่งเป็นเหรียญจัดสร้างโดยนานาธรรมสถานนะครับ ของพระอาจารย์แก่นเมืองนะครับ แล้วในครั้งคราวหน้าเราก็คงจะมีเรื่องราวนะฮะของเหรียญที่เป็นจัดสร้างในส่วนของลูกศิษย์ช่วยกันออกทุนทรัพย์ในการจัดสร้างนะครับ เหรียญนี้มีเกร็ดเรื่องครับ เกร็ดเรื่องนะครับ เกร็ดเรื่องก็ประมาณว่า นะครับ ประมาณว่า ในวันงานพุทธาภิเษกมีออกให้เช่าบูชาวัตถุนะครับ วัตถุมงคลนะครับ เหรียญนี้พร้อมกับของพระคณาจารย์องค์หนึ่ง เราบอกนามก็ได้นะครับ เสือดำนะครับ เสือดำนะ จนหลวงปู่บุดดาวันนั้นมีการมานั่งปู่บุเสกแต่เสือดำไม่มานะครับ หลวงปู่บุดดาบอกว่าเสือดำหรือจะสู้เสือดานะครับ เหรียญนี้ในครั้งนั้นวันนั้นออกให้ทำบุญ100 บาท จริงๆก็คือประมาณ 99 บาทนะก็เนื่องจากเราดันราคาไว้ให้นะครับ ผมไปจัดออกให้เช่าบูชาไปเป็นเจ้าหน้าที่ช่วยเจ้าหน้าที่ แต่มันก็มีคนที่มาเอาชัดๆจริงๆไหมสารแหน่เอาขออนุญาตใช้คำนี้ก็แล้วกันมาใส่สารแหน่ไม่เข้าเรื่องนะครับ ไม่เข้าเรื่องนะครับ ตัวเองจะทำหน้าที่โฆษกพิธีกรหรือจะทำหน้าที่อะไรก็ทำไปนะครับ ในส่วนตรงนั้นไม่ต้องมายุ่งกับวัตถุมงคลแต่มาแอบอ้างว่า ผมได้รับงบหมายให้ผมเป็นคนตัดสินใจนะครับ คุณอย่ามาตั้งราคา199 บาทไม่ได้ มันแพงไป มันไม่ถูกต้อง แล้วเดี๋ยวใครก็จะมีเงินมาเช่าอ่ะอ้าวเราจะเอาเท่าไหร่เอา199ไม่เอาเอา159ไหมนะให้ใครตัดสินใจได้กรรมการคนไหนตัดสินใจได้มาตัดสินใจนะ ทางวัดจะได้มีเงินมีปัจจัย โอ้ยไม่ได้ ผมตัดสินใจได้ เอาแค่99 บาท99 บาทก็หวานหมูผมเลยสินะครับ หวานหมูยังไง ผมแอบคัดเบอร์สวยไปแล้วนะครับ แอบคัดเบอร์สวยไว้เพื่อจะมาร่วมทำบุญนะครับ ในร่วมทำบุญส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะมาใช้ทำงานหนังสือนะครับ ส่วนหนึ่งมันใช้ทำงานหนังสือส่วนหนึ่งนะครับ ที่เป็นเบอร์สวยนะครับ ถวายวัดป่าใต้จำนวน 20 เหรียญเพื่อหาปัจจุปัจจัยทายทานนะครับ ก็เรามาออกที่วัดป่าใต้เหรียญละ200 บาทนะครับหักทุนที่ผมออกไปแล้วนะครับ ก็เรายังมีเงินร่วมทำบุญกับวัดป่าใต้นะครับเห็นไหมอีกครึ่งหนึ่ง20 เหรียญได้ 4,000 ผมหักออก 2,000 ออกต้นทุนผมนะครับ แล้วอีก 2,000 เราก็ยังร่วมถวายปัจจุปัจจัยให้แก่นะครับ ดูแลธาตุขันธ์สังขารให้แก่หลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลนะครับอันนี้เกร็ดเรื่องนี้ที่หนึ่งแหละนะครับเกร็ดเรื่องที่สองเหรียญนี้อย่างที่ผมบอกนะฮะมีสอง part นะ อีกพาร์ทหนึ่งก็เป็นเหรียญที่จัดสร้างโดยศิษย์บรรดาลูกศิษย์ของวัดป่าใต้เนี่ยสร้างถวายพอเรามาคุยกันนะฮะมาคุยกันแล้วแล้ววัดป่าใต้ได้อะไรเนี่ย วัดป่าใต้ไม่ได้อะไร นะฮะพวกเราก็เลยมานะครับ ประชุมรวมกันว่าเราจะสร้างเหรียญพิเศษขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายได้ร่วมทำบุญกันด้วยในครั้งนี้อ่ะดังนั้น เดี๋ยวเราจะไปพาดพิงอิงถึงกันในครั้งหน้านะครับ พาดพิงอิงถึงกันในครั้งหน้า ครั้งนี้ก็ดูเหรียญเลขสวยไปก่อนนะครับ ดังที่ผมแจ้งให้ทราบ <coughs> นะครับ เนื้อเงินจำนวนการจัดสร้าง9เหรียญเนื้อนวโลหะจำนวนการจัดสร้าง9เหรียญเนื้อสตาโลหะหน้ากากเงินจำนวนจัดสร้าง 20 เหรียญเนื้อโลสตาโลหะจำนวนการจัดสร้าง100เหรียญเนื้อทองแดงผิวรุ้งจำนวนการจัดสร้าง 1,500 เหรียญนะครับ เนื้อทองแดงผิวรุ้งกรรมการเก้าล้อมจำนวนการจัดสร้าง9เหรียญนะครับ แล้วในครั้งคราวหน้านะครั้งคราวหน้าเราก็จะได้มาพบเจอกันนะครับ เกี่ยวกับเหรียญพิเศษนะเหรียญพิเศษนะครับ ข้อมูลต่างๆนี้ผมได้บันทึกเอาไว้อยู่ในหนังสือเปิดบันทึกเล่มที่1นะฮะก็ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดรู้อะไรเพิ่มเติมก็ไปศึกษาได้นะครับ ก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับนะแล้วในครั้งคราวหน้าเราจะได้พบเจอกันด้วยเรื่องในสาระที่เป็นประโยชน์อันใดนะครับ ก็ขอให้ได้ติดตามกันไปโดยลำดับนะครับ เพื่อเราจะได้มาตีแผ่แบไตกันให้ได้ศึกษากันเรียนรู้ทำความเข้าใจกันอย่างกว้างขวางนะครับ สุดท้ายนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ